มาดูเงื่อนไขขอบตอนนี้คุณรู้แล้วนะครับมันเป็นเมทริกซ์ที่เต็มรูปเลยนะครับเต็มรูปเลยอ่ะผมลบอีกทีนี้เดี๋ยวผมจะเขียนแบบสัญลักษณ์แบบง่ายๆแล้วนะครับเขียนสัญลักษณ์แบบง่ายๆเพื่อที่จะบอกว่าใส่เงื่อนไขขอบอะไรนะครับเพราะนั้นผมลบตรงนี้ไปนะผมลบตรงนี้ไปนะ อันนี้เป็นตัวอย่างการประกอบให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคมา ทีนี้ของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นเมทริกซ์ในรูปนี้นะครับผมไอตัว x x x นี่ก็คือเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลข6ตัวนะเป็นตัวเลข6ตัวนะ6636นะ ใส่พอป่ะน่าจะพอแหละ มีตัวเลข36ตัว ประเด็นถัดมาคือเงื่อนไขขอบใส่อะไรครับเงื่อนไขขอบก็คือ ตรงเนี้ย คุณก็จะเป็นอะไรครับ ตอนแรกคุณจะเป็น u 1 u 2 u 3เอ้ยไม่ใช่ u 2 เดี๋ยวนะU 1แล้วก็เป็น u 1 v 1เนาะ u 1 u 1u 1 v 1แล้วก็ u 2 v 2นะ อันนี้เวลาประกอบแล้วมันจะเป็น f ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ f ตัวเล็กแล้วนะครับก็จะเป็น f 1 f 2 f 1 x แหมชอบติดเป็น1เป็น2เลย อ๋อไอ้นี่ไฮไลท์นะโอเค 1x 1y 2x 2y 3x f 3y โอเคมาทีนี้มาดูว่าจะใส่อะไรบ้าง ก็หลักการเหมือนเดิมนะครับในแต่ละสมการเนี่ยสมการที่1คืออะไรครับสมการที่1คือ สมดุล แรง แกน x โหนด1เงี้ย แล้วก็อันถัดมาก็อะไรครับ สมดุลแรงแกน y โหนด1เนี้ย ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆการใส่ค่าก็เหมือนเดิมก็คืออะไรครับรู้ u หรือรู้ f นะครับก็คืออะไรครับ รู้ u หรือรู้ f หรือรู้ความสัมพันธ์ของ u กับ f นะครับซึ่งตรงนี้เราเงื่อนไขของคุณเนี่ยจะเป็นแบบ2แบบแรกเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับก็คือตรงนี้เนื่องจากไอ้จุดที่1เป็นพินใช่ไหมครับพอจุดที่1มันเป็นพินเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ f อยู่แล้วไม่รู้ reaction แต่รู้ว่า u เป็น0นะครับ u เป็น0นะครับเพราะนั้นคุณก็เป็นไงครับ u 1เป็น0ทันที U 1เป็น0ทันที นะครับใช้ดำแล้วกันนะสีดำ U 1เป็น0นะครับ U 1เป็น0ถัดมา เป็นพินใช่ไหมครับเพราะนั้น V ก็ต้องเป็น0ด้วยสิครับไปไหนไม่ได้เลย U 1เป็น0นะU 1เป็น0แล้วก็ V 1ก็เป็น0ผมบอกแล้วยิ่งเจอพินยิ่งสบายเพราะนั้นเบอร์2เป็นไงครับตั้ง U 2 V 2เป็น0หมด U 2เป็น0 V 2เป็น0ก็คือแสดงว่าแรงเนี่ยไม่รู้นะแรงไม่รู้ถัดมา ตอนนี้คุณจะเห็นว่าไอ้จุด3เนี่ยอยู่โดดๆอย่างนี้นะครับแรงกระทำมันต้องขยื่นอยู่แล้วเพราะนั้น U ไม่รู้แต่ต้องรู้ F นะครับตอนนี้รู้ F นะครับก็คือแรงในแนวแกน x ไม่มีนะครับแต่ว่าแรงในแนวแกน y เป็นทิศทางลงนะครับก็คือ แรงในแนวแกน y ทิศทางลงก็คือลบ 10,000 นะครับอย่างเงี้ยลบ 10K ก็ลบ 10,000 อย่างนี้ นะครับนี่ก็คือการใส่เงื่อนไขขอบสำหรับกรณีโจทย์ปัญหาแบบนี้คุณก็จะเห็นว่าเป็นไงครับตอนนี้ก็เป็นสวรรค์ของคุณอีกแล้วเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่า เป็นไงครับเราถ้าใช้แก้ด้วยมือเนี่ยแก้ด้วยมือเนี่ยเป็นสวรรค์นะครับก็คือเพราะว่าคุณใช้สมการที่มันมีแต่ u เนี่ยแก้ก่อนนะครับก็คือแก้2สมการข้างล่างนี้ก่อน นะครับก็เลือก2สมการข้างล่างเนี่ยแก้ออกมาก่อนซึ่งมันก็แก้ได้นะครับเนื่องจากว่ามันแค่2ตัวแปรหรือว่าคุณจะพิมพ์ทั้งยวงนี้ใส่ Mathematica ก็ไม่มีใครห้ามนะครับเพราะว่ามันก็แก้ให้คุณได้หมดเลยทั้ง F ทั้ง U ได้หมดเลยนะครับทั้ง F ทั้ง U ได้หมดเลยนะครับลบ stroke จะดีกว่านะครับลบ stroke ดีกว่า stroke มันยาว โอเคในหนังสือกลศาสตร์เนี่ยนะครับในหนังสือกลศาสตร์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจุดต่อที่2เนี่ยในกรณีที่เขาจะให้คุณคำนวณแรงให้ได้ครบทุก element ได้ไอ้ครบทุก member ได้นะในเรื่อง truss เนี่ยเขาเรียก member เบอร์2เนี่ยตรง support เบอร์2มันจะมีล้อครับมันจะไม่ใช่กำแพงแบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่กำแพงแบบนี้คือมันจะเป็นล้อ นะครับเป็นล้อยังไง เดี๋ยวลบให้ดีก่อนลบให้ดีก่อนนะลบให้ดีก่อน มันจะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีกำแพงอีกทีหนึ่งโดยประมาณแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ในกรณีที่มันเป็นโจทย์ในหนังสือกลศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้นะครับโดยมากใน Make Math ในอะไรเงี้ยมันจะวาดแบบนี้แหละมันจะต้องวาดให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นstatically determinate อะวาดให้เป็น determinate คือใช้สมการสมดุลได้ครบแล้วก็ลงตัวหาแรงในทุก member ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีโจทย์บางข้อที่มันวาดแบบผมเมื่อกี้คือมันต้องการแค่แรงแค่บางชิ้นมันก็ทำได้นะครับถ้าต้องการแรงบางชิ้นเนี่ยทำได้แต่ถ้าต้องการทุกชิ้นวาดแบบเมื่อกี้ทำไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย ถ้าวาดอย่างเงี้ยหาทุกชิ้นได้นะครับหาทุกชิ้นได้แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้เงื่อนไขขอบเปลี่ยนนะครับเงื่อนไขขอบเปลี่ยนนะครับก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนก็คือ ตรงเนี้ยจุดที่2เนี่ยมันจะขยื่นขึ้นลงได้ถูกไหมครับ จุดที่2จะขยื่นขึ้นลงได้ถูกไหมครับถ้าจุดที่2ขยื่นขึ้นลงได้แสดงว่าเป็นยังไงครับ แสดงว่า v2 เนี่ยจะต้องไม่รู้นะครับแสดงว่า v2 จะต้องไม่รู้นะครับก็คือคุณจะต้องใส่ ตรงนี้มี v2 ขึ้นมาตัวหนึ่งในขณะที่ f2y เป็นไงครับ f2y ตรงนี้เนื่องจาก y มันเคลื่อนที่ได้อิสระมี f มีแรงในแนวดิ่งไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแรงในแนวดิ่งก็จะเป็น0นะครับก็คือ f2y ตรงนี้ก็จะเป็น0ไปอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บส่วน f2x มีนะครับเพราะว่ามันมีล้อไงมันมีล้อมันยังมี normal force ได้มันยังมี normal force ได้ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นไงครับผมสามารถให้คุณทำโจทย์ทั้ง2ข้อได้เลยนะครับผมสามารถให้คุณทำโจทย์ทั้ง2ข้อได้เลยแค่สลับไอตัว boundary condition ตรงนี้นิดเดียวนะครับก็จะกลายเป็นโจทย์2ข้อแล้วถ้าคุณคีย์ตรงนี้บักเอิร์ดคีย์เข้าไปใน Mathematica ให้ได้ก่อน นะครับถ้าคีย์เข้าไปใน Mathematica ให้ได้ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงครับมันก็จะคำนวณได้เลยมันก็จะคำนวณได้เลยไม่ว่าปัญหามันจะเป็นแบบ determinate หรือ indeterminate มันก็แก้ให้คุณได้ นะครับความยากเท่ากันเห็นไหมครับความยากเท่ากันนะครับความยากเท่ากันคุณอาจจะบอกโอ้อาจารย์ทำอย่างนี้ทำไมยากจะตายเรียนกลศาสตร์ก็ดีแล้วเรียนกลศาสตร์เดี๋ยวผมให้โจทย์10 element เอาไหม10 member เอาไหมเรียนกลศาสตร์อ่ะ20ก็ได้ผมให้20 member เลยอ่ะ นะครับเรียนกลศาสตร์ก็ทำได้ก็ทำไหมล่ะ นะมันทำบอกแล้วว่ามันทำงานใหญ่ๆไม่ได้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นระบบคุณเขียนโค้ดปูมเดียว20 element มันก็คำนวณให้คุณ20ครั้งประกอบ element ประกอบเรียก solver มาแก้สมการก็จบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะมองว่าเอ๊ะจำนวนชิ้นน้อยๆมันดูยากแต่ว่ามันเป็นระบบไงครับมันเป็นระบบคุณก็เขียนโค้ดได้เดี๋ยวพอมันเป็นงานที่มันใหญ่ๆกว่านี้มันก็ทำได้ นะครับเพราะฉะนั้น คุณก็เห็นวิธีการคำนวณเป็นไงครับแตกต่างจากกลศาสตร์ค่อนข้างพอสมควรเลยกลศาสตร์ของคุณต้องมา arctan ใส่ tan นู่นไม่ต้องเลยสอนอย่างนั้นทางอ้อมนะครับเราต้องการรู้แค่ค่า cos กับค่า sin นะครับจำไว้